สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้คงจะต้องมาพูดถึง สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย ทำโดยหัวข้อที่ชื่อว่านายกขอโทษประชาชนในเรื่องของ การบังคับใช้กฎหมายจราจร โดยเฉพาะเรื่องของการ นั่งท้ายกระบะ คาด safety belt แล้วก็เรื่องของใครไม่จ่ายไม่จ่ายค่าปรับ ก็จะไม่ให้ต่อภาษี คงเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมมาก ถูกต่อต้านทางสังคมสูง ไปทุกหย่อมหญ้า จนมีการ เตรียมการที่จะมีการชุมนุมประท้วง ทุกอำเภอทุกจังหวัด จะไปชุมนุมที่ศาลากลางจังหวัด ให้ไปชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งเป็นหลักเดียว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีคนกลุ่มเดิมพวกเดิมสีเดิมครับ ที่เขาจะเอาคนไปล้อมทำเนียบรัฐบาล บุกศาลากลางจังหวัด นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นที่มาของการเผาศาลากลางจังหวัดในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะมีการระดมพระ จ้างพระแต่โชคดีทหารเขาจับกุมได้ฮะ หนึ่งหมื่น รูปจับเส้นทางทางการเงินได้ นะครับ จะเอาพระไปชุมนุมและตอนหน้านั้นก็มีการเอาพระไปยังศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด หลักเดิมที่เขาเดิน คราวนี้ก็จะพยายามทำอีก นะครับซึ่งป่านนี้ก็รู้กันหมดแล้วนะว่าคนที่เรียกน้องนำนะก็เป็นกลุ่มคนพวกเดิมนะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะนะครับ ที่พยายามที่จะเอาประชาชนเป็นเหยื่อฮะ มาร่วมชุมนุมชุมนุมเรียกร้อง อ้างสิทธิ์นั่นอ้างสิทธิ์นี่นะประชาชนก็เป็นเหยื่อทางการเมืองบาดเจ็บล้มตายมาคราวที่แล้วก็มีคดีเยอะแยะแต่แปะไถค่าทนายยังไม่ยอมจ่ายเลย ครับนี่ก็ประชาชนก็ตกเป็นเหยื่อ อ้างสิทธิ์เข้าใจว่าจะได้รับสิทธิ์ก็เลยไปอ้างสิทธิ์ไปขอสิทธิ์ไปเรียกร้องไปกดดัน นะครับ นายกรัฐมนตรีพูดแล้วน่าสนใจ คำขอโทษของนายกรัฐมนตรีเนี่ยก่อนหน้านั้นในเชิงกลยุทธ์เนี่ยผมนิ่งผมไม่บอกอะไรว่าเขาควรทำอะไรเขาเก่งนะเขาแก้ปัญหาได้ไหม เขาก็ให้โฆษกที่พูดผิดมาพูดซ้ำพูดซ้ำแก้ซ้ำแก้ซ้ำแก้ซ้ำยิ่งแก้ก็คนเหนือเขาเรียกเข้าเลิกเข้าดึก ลึกไปเรื่อยๆ นะเข้าป่าเข้าไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ในส่วนของรัฐบาล ที่มาแก้ยิ่งแก้ประชาชนก็ยิ่งไม่เชื่อถือ นะครับกระแสทางสังคมก็ตอบกลับตอบกลับพูดเรื่องเอากระบะขึ้นโอ่งห้ามคนนั่งอันนี้ก็พยายามโจมตีเขาแก้เสร็จมันก็โจมตีโจมตีอย่างนี้เลยคือเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะครับโจมตีไปเรื่อยๆต่อมาก็ให้พลเอกประวิตรในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยออกมารับหน้าแทนเป็นพี่ใหญ่รับผิดชอบแทนเพื่อที่จะไม่ให้ผลกระทบเกิดขึ้นกับ นายกรัฐมนตรี แต่ผลแทนที่ว่าจะเป็นผลดีกลับเป็นผลร้าย โดนกันทั้งหมู่จนกระทั่งนายกรัฐมนตรีออกมา ซึ่งก็เป็นวิธีแทนที่ถูกไหมถูกฮะก็ดี ก็ก็ก็ได้รับคำชมเชยแต่มันจะทำให้ลดกระแส ลงบ้างไหมก็มันสำหรับผมมันคิดว่ามันลงได้ไม่มากหรอก มันแก้ปัญหาไม่ได้ นะครับแต่สิ่งนี้มันคือบทเรียนแต่ไม่เป็นไรหรอก ผมก็ยังคงให้กำลังใจอยู่นะ นะครับนายกก็พูดว่างี้ฮะบอกว่า ชมเข้าใจนายกรัฐมนตรีนะครับผมเข้าใจดีนะเขาบอกไงนะขอโทษประชาชน รับหากบังคับใช้กฎหมายมากไปก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนยันจะอารุ่มอร่วยให้กับประชาชนแล้วก็หลังสงกรานต์นี่ผมบอกไงหลังสงกรานต์นี่ก็มีปัญหาเพราะมาตราสิบสี่บังคับใช้อยู่ หลังสงกรานต์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ไปหารือกันอีกครั้งเพื่อพิจารณาความเหมาะสมว่าจะปรับมาตรการอย่างไรให้สอดคล้องกับความเป็นจริง จะมีห้วงเวลาอย่างไรให้ประชาชนมีโอกาสปรับตัว ปรับวิธีการเดินทางบนท้องถนนซึ่งรัฐบาลจะเร่งรณรงค์สร้างความเข้าใจอย่างต่อเนื่องต่อไป นะครับ จริงๆผมก็อยากจะมีคลิปให้ดูอ่ะมีคลิปเยอะเลย นะครับก็เอาไปโพสต์บน Facebook แล้ว ฮะ Facebook เขารายงานเลยบอกว่า <laughs> เป็นเป็นคลิปที่ไม่เหมาะ ที่เอาขึ้นบน Facebook นี่ตอนแรกว่าจะมาใส่ใน YouTube มันก็ไม่เหมาะเป็นอุบัติเหตุนะฮะ คนกำลังขับรถอยู่บนรถกระบะอยู่ถนนสายอยุธยาแล้วจู่ๆรถกระบะเนี่ยมีคนนั่งท้ายก็คว่ำพลิกคว่ำ เจ็บตายกันกลางเกินกลางถนนก็มีคนถ่ายคลิปไว้ จริงๆผมจะเอามาโดน YouTube รายงานไม่กล้าเดี๋ยวโดนไอ้โดน Facebook รายงานแล้ว ว่าเป็นคลิปที่ไม่เหมาะสมมันก็เลยไม่กล้าเอามาก็ไม่อยากเลยอดอดดูกันนะฮะลองหาดูกันเอง นะครับ เอาละโดยรวมเนี่ย การที่นายกรัฐมนตรีขอโทษประชาชนทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นบ้างฮะก็ดีขึ้นบ้าง พลเอกประยุทธ์มาช่วยก็ดีขึ้นไหมไม่ดีขึ้นไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น นะครับ ก็แต่ก็ แต่ก็ธรรมดาพี่ผมรับแทนเป็นรุ่นพี่ต้องรับแทนน้องอะไรประมาณนี้เพื่อป้องกันในเชิงกลยุทธ์ก็ป้องกัน ทางพลเอกประวิตรแต่เออพรรคเดิมพวกเดิมก็ถือโอกาสจังหวะนี้นะ ล้มก็ซ้ำ ก่อเหตุก่อวินาศกรรมทั้งกรุงเทพมหานครและก็ภาคใต้ ซ้ำด้วยการทำยังไงก็สนับสนุนให้คนไปชุมนุมล้อมทำเนียบและบุก บุกสารกลางจังหวัดก็บอกจังหวะขาลง มวยล้มก็ซ้ำมวยล้มก็ซ้ำ นะชกมวยก็ถือว่าต้องซ้ำตอนเซนะประมาณนั้นนะ แต่สำหรับผมเชื่อนะ ว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ย นะครับก็ยังคงให้กำลังใจและสนับสนุน ในเชิงกลยุทธ์เข้ามาถูกไหม ผมก็เรียนนะทุกอย่างมีจังหวะ เรื่องของสถานการณ์โลกผูกสถานการณ์ไทยเราต้องมองให้เห็นนะสถานการณ์โลกก็คือว่าสภาวะเศรษฐกิจความวุ่นวายการก่อการร้าย สงครามนะฮะ เรื่องตลาดหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยมันก็จะก่อความวุ่นวายพอจากนั้นก็เข้าสู่ในประเทศไทยคือการใช้ประชานิยมอย่างสุดโต่งการใช้อำนาจครับโดยเฉพาะการใช้มาตราสี่สิบสี่ที่ไม่ถูกต้องผมย้ำว่าไม่ถูกต้อง จะถูกแรงต่อต้านทางสังคมเกิดออกมานะครับพอไม่ถูกต้องคืออาจจะถูกต้องแต่ไม่ถูกใจความปรารถนาดีถูกมองเป็นปรารถนาร้ายก็เลยถูกต่อต้านทางสังคมจนต้องยกเลิกไปในหลายๆฉบับ นะครับ สถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงช่วงเทศกาลสงกรานต์จนถึงขณะนี้ยังหาคำตอบกันไม่ได้ว่าเศรษฐกิจสงกรานต์มันจะมีคนเจ็บคนตายในช่วงเจ็ดวันอันตรายน้อยลงหรือมากลงผมตอบได้เลยจะเจ็บจะมากจะน้อยหรือจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ผลกระทบมันไม่ใช่อยู่ตรงนั้นเป็นหลักแค่นั้นนะ หลังสงกรานต์สภาวะเศรษฐกิจมันลงฟู่ <laughs> ฟู่เลยนะผมเรียกว่าฟู่เลยนะไม่ใช่ธรรมดานะฟู่เลย ท่านผู้ชมกาดลงสูงเลยทีนี้นะฮะทุกทีบอกรัดเข็มขัดเขาที่กาดลงสูง นะ หลังสงกรานต์อากาศสูงสูงเพราะอะไรแรงกระตุ้นมันไม่มีไง แรงกระตุ้นมันไม่มีและที่สำคัญคือใช้ประชานิยมไปเยอะมากแจกเงินไปเยอะมาก จากแจกคนจนหนึ่งล้านพุ่งเป็นสิบกว่าล้านนี้ เท่ากับประชากรคนอยู่ในกรุงเทพมหานครเลย เยอะมากท่านผู้ชมคิดดูกรุงเทพเยอะมากเออไปรับเงินอ่ะ คนละสามพันสามพันอ่ะ คนขึ้นทะเบียนคนจนอ่ะจนถึงปัจจุบันพระเณรชีก็จะเอาด้วยอ่ะ นะแต่ว่าเขาไม่ให้ไง เขาไม่ให้คือ เป็นหลักที่ผิดไง เป็นหลักที่ผิดโดนวางยาโดนเขาต้มคือผมทราบว่ากลยุทธ์มันผิดมันผิดตั้งแต่ตอนไหน ผิดตั้งแต่ยึดอำนาจมาวางหลักกลยุทธ์ผิด แทนที่ว่าคสช.จะเป็นคณะมนตรีความมั่นคงดูแลเรื่องความมั่นคงแล้วปล่อยให้รัฐบาลบริหารปฏิรูปแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจให้เขาแก้แก้ไม่ได้ก็เปลี่ยนรัฐบาลใหม่แก้ไม่ได้ก็เปลี่ยนรัฐบาลใหม่ นะครับแทนที่ว่าจะทำอย่างนั้น เพื่อที่จะให้ตัวเองลอยตัวจากปัญหาก็ทำเฉพาะความมั่นคงไม่เอายึดแล้วต้องเป็นเองเป็นเองเสร็จทีนี้ต้องรับผิดชอบหมดเลย ทั้งหัวทั้งก้อยตอนนี้มีคสช.เหมือนไม่มีอ่ะ เพราะยังไงรัฐบาลไม่ดีคสช.ก็ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะว่าเจ้าเดียวกันไงพระนายกคนเดียวกัน ผู้นำคนเดียวกันก็เลยต้องรับผิดชอบด้วยคือหลักเขามีอยู่แล้วแต่ก็บอกไม่เป็นไรจะทำเองทำได้ปฏิรูปได้ นี่คือจุดอ่อนในเชิงกลยุทธ์ ในเชิงการบริหารจัดการซึ่งจริงๆเป็นเป็นเป็นทฤษฎีการยึดอำนาจที่มีมาสิบห้าครั้งเป็นกลยุทธ์และมันมีทฤษฎีหักล้างแล้วแต่ไม่เอาทฤษฎีหักล้างมาใช้ไม่เอากลยุทธ์การหักล้างมาใช้ยังใช้กลยุทธ์เดิมผลมันยังเป็นปัจจุบันเนี่ย มันก็จะแกว่งไปตามเศรษฐกิจโลกนะจะแกว่งไปตามเศรษฐกิจโลก เหมือนเรือเลยเศรษฐกิจโลกแย่มันแย่ แย่แล้วจะดึงขึ้นก็ไม่ดึงไม่ขึ้น สุดท้ายมันต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ แต่ผมเชื่อนะผมมั่นใจนะผมมั่นใจเลยว่าไอ้กลยุทธ์ใหม่ที่ถ้าทำเนี่ย ถ้ารัฐบาลทำตามหลักยุทธศาสตร์ของชาตินะฮะ พลเอกประยุทธ์ทำตามหลักยุทธศาสตร์ของชาติผมมั่นใจ ว่าเศรษฐกิจดีการปฏิรูปจะเกิดขึ้นได้ความเชื่อมั่นประชาชนจะกลับขึ้นมาแม้สภาวะเศรษฐกิจโลกจะดิ่ง แต่ไทยจะดี ผมกล้าพูดอย่างนั้นเลย เพราะว่าอะไร มันมีเหตุมีผลที่แตกต่างกัน เพราะสิ่งเหล่านี้มีการหักล้าง ทางหลักคิดให้เรียบร้อยหมดแล้ววางหลักใหม่ให้หมดแล้ว นะครับแต่ใช้หลักเดิมก็เป็นอย่างเงี้ย นะสงครามเกิดแล้วก็แย่ และแย่ไปเรื่อยถึงแม้ว่าสงครามเขาจะหยุด เราก็ยังจะแย่อยู่เพราะกว่าจะโตมันใช้เวลานาน มันใช้เวลานาน มันไม่ใช่แป๊บเดียวจะโตได้และถึงเวลาก็เข้าสู่เลือกตั้งเลือกตั้งก็จะเป็นช่วงที่ต่ำที่สุดของรัฐบาล ศึกที่จะเกิดขึ้นลมจะเปลี่ยนทิศในช่วงการเลือกตั้งกระแสจะตีกลับ นักการทหารตีบึ้มบึ้มบึ้มกลับมาเลย นะ ผมเคย ทดลองพิสูจน์ท่านผู้ชมหลายครั้งแล้วผมว่าจะมีพายุจะมีเหตุนี้มันก็เกิดมาตลอดทุกครั้งอ่ะ เดี๋ยวผมก็เรียนท่านผู้ชมอีกครั้งพอเข้าสู่การเลือกตั้งเมื่อไหร่นะถ้าไม่ปฏิรูปให้เสร็จนะ ไม่แก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ได้นะ ลมตีกับปุ้ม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 เลยไอ้ทำมาทั้งหมดอ่ะ เสียหมดอ่ะไม่ใช่แค่เสียของ ปฏิรูปไม่ได้แล้วออกไปนะโอ้ มันจะยิ่งกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมยืนยันเลยนะในเชิงกลยุทธ์นะฮะมองในเชิงกลยุทธ์ในเชิงการบริหารเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นในยุทธศาสตร์ทางการเมืองจะเป็นอย่างนั้นกระแสของประชาชนเนี่ยก็จะตีกลับ นะ ผู้นำปกครองได้ เพราะประชาชนยินยอมให้ปกครองฮะ ถ้าประชาชนไม่ยินยอมให้ปกครองมันปกครองไม่ได้ปกครองคนไม่ได้นี่ขนาดเรื่องไอ้ท้ายกระบะเนี่ยประชาชนก็ต่อต้านคือไม่ยอมแล้วไม่ยอมปุ๊บมันตีกลับ แต่ต้องให้โอกาสนะ เรียนท่านผู้ชมต้องให้โอกาสเขานะครับโอกาสนี่เป็นเรื่องสำคัญและผมว่าเป็นโอกาสที่สำคัญมากเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ย ผมฟังมาตั้งแต่ผู้เด็กยันผู้ใหญ่เนี่ย เขาโนเซแล้วนะเขาไม่อยากเขาเขาไม่ไม่เขาเขา เขาไม่อยากส่งเสริมแล้ว แต่สำหรับผมผมยืนยันพูดเหมือนเดิมว่าผมยืนยันว่าต้องให้โอกาสเขา ต้องให้โอกาสเขาเพราะว่าเขาทำผมมองสิ่งที่ดีทำมาสามปีแล้ว พลาดนิดหน่อยเนี่ยมัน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 ควรจะให้โอกาส นะครับมันควรจะให้โอกาส เพราะผู้ที่มองก็มองว่ามันจะกระทบผลกระทบไม่ใช่แค่นี้มันจะกระทบกระเทือนไปไปส่วน ผู้ที่ใหญ่กว่าขึ้นไปอีก ซึ่งผมมองว่า ควรให้โอกาสเขาอะเออผมก็ว่าต้องให้โอกาสเขาอะเขาทำดีมาก็ต้องให้โอกาสเขาให้เขาปรับตัวผมเชื่อว่าเขาต้องปรับสิ่งนี้มันคือบทเรียนไม่มีใครเกิดมาฉลาดก่อนโง่ฮะมันโง่ก่อนฉลาด นะครับมันต้องใช้เวลาปรับตัว นะครับแล้วก็จะมองเห็นเอาปรากฏการณ์ให้เขาเห็นบางทีบอกไปเขาไม่เชื่อต้องเอาปรากฏการณ์ให้เขาเห็นผมเจอมาเยอะ พอเห็นปรากฏการณ์ปุ๊บ เขาจะเริ่มปรับตัวมันเป็นเป็นธรรมดาของมนุษย์ นะผมก็พอมีความรู้บ้างก็มาเล่าสู่กันฟัง สรุปการขอโทษของนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นวิธีการของลูกผู้ชาย ถึงแม้จะพูดยาวหน่อยเนี่ยก็โอเคก็พูด เออก็มาขอโทษแล้วนะฮะใครไปด่าอีกพอแล้วนะไม่ไปด่าแล้วให้กำลังใจเขาต่อไปสู้ต่อไปเขาอุตส่าห์พยุงเรามาตอนนี้เราช่วยพยุงเขาหน่อยนะ คนละไม้คนละมือ นะพยุงให้กำลังใจใครไปบอกใครเอาคลิปผมไปบอกก็ได้เอาเอาสิ่งที่ผมพูดเดี๋ยวเล่าให้ฟังให้กำลังใจเขาหน่อยเขาทำดีมาร้อยครั้งนะเสียแค่ครั้งนี้ก็ให้เขาแก้หน่อยแก้มือนิดนึงเดี๋ยวก็ดีนะเป็นกำลังใจให้หลังสงกรานต์ผมเชื่อว่าถ้าปรับ ตามหลักยุทธศาสตร์ของชาติเนี่ย ผมฟันธงเลยเศรษฐกิจดี ปฏิรูปได้ ใครบอกไม่ได้ผม ทำได้ถ้าทำถูกนะใช้คนให้ถูกกับงานใช้งานให้ถูกกับคนถ้ายังมารูปแบบเดิมก็เออ เรียบร้องเรียนจีนเหมือนกันนะโอเคขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
คนใต้บ้านเราอยู่กับอ่าว เลือดทงวิ่งเข้าวิ่งออกไป จับปูจับปลาหากินได้ ไม่มีอดตายหักทำกิน ตายเลยบ้านเรามีน้ำมัน อเมริกันดูดใต้ดิน แค่ขาดมากมายดูดไปสิ้น พี่น้องได้ยินแล้วเศร้าใจ เจาะเจาะเจาะเชฟร้อนมันเจาะ ดูดดูดดูดเชฟร้อนมันดูด เจาะเจาะเจาะคุณแล้วอ่าวไทยสัมปทานได้ไป ฝันกำไรคือเชฟรอน ของเราทางเพในและอ่าวไทยแก๊สการมันไหลผ่านท่อไปขายของเราทั้งเพพี่น้องคนตายนอนเฝ้าอ่าวไทย ไม่บายใจไม่บายใจ สามร้อยกว่าแท่นอยู่กลางอ่าว ดุดเอาดุดเอาเอาไปขาย เช็ดร้อนไอ้กันฟันกำไร สิงคโปร์ไหนนาน้ำมัน อนาคตแย่แน่ลูกกู ได้แต่แลดูมันลางพัน จ่ายค่าน้ำมันแพงทุกวัน สัมปทานสิเสียเปรียบ เจาะเจาะเจาะเชฟร้อนมันเจาะ ดูดดูดดูดเชฟร้อนมันดูด เจา เจาะเจาะช้อนใช้ใต้ดิน มันกลืนกินอ่าวไทย ไม่เหลือไว้ให้ลูกหลาน รับรู้เถิดพี่น้องคนใต้ รักษาไว้อ่าวไทยมรดก ยกเลิกเถิดสัมปทานโซโค ที่เรายกอ่าวไทยให้ไอ้กัน ไอ้สัมปทานเฮงสวย ยกเลิกมันให้หมด ของเราทั้งเพในและอ่าวไทยแก๊สกันมันไหลผ่านท่อไปขายของเราทั้งเพพี่น้องคนใต้นอนเฝ้าอ่าวไทย ไม่บายใจไม่บายใจ ยกเลิกสัมปทานปิโตรเลียมครับ ไม่ต้องเป็นทาสเชฟรอนอาบูดาบีครับ
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดติดตามที่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับท่านที่กดติดตามก็จะได้เป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นนะฮะเราจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะของหุ้นส่วนจะเป็นหุ้นส่วนร่วมกันนะครับ กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะมีสัญญาณเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือท่านนะแล้วก็ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกสองคลิปนะฮะที่จะให้ทุกท่านได้ชมในคลิปใหม่ๆก็กดคลิกก็สามารถเข้าชมได้เลยครับขอบคุณครับ